เฮ้ยหิวข้าวมากเลยเนี่ยเอ้ยขุดหาปลาก่อนเอ้ยเอ้ยเอาปลาไปกินดีกว่าเอ้ยไม่เอ้ยเอ้ยช่วยฉันด้วย
ไปกันเลยเรือสองเชงยูฮู เย่ถึงกันแล้วไปรีบไป
เอ้ยช่วยฉันด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวฉันมานะเจ้าหมาน้อยแกรออยู่ตรงนี้แหละ
เฮ้ยแล้วมันหายไปไหนเร็วจังเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยจะซอมบี้นี่นายิงมาเลยที่รัก
เฮ้ยเจ้าซอมบี้ ยิงเลย โอเคได้เลยได้
ยิงมาเลย เว้ยไปดีกว่าเราเฮ้ยเหนื่อยจังเลยเอ้ยนั่งพักดีกว่าเราเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย what the fuck เอ้ยโอ้โหไม่นะจะบ้าเอ้ย
อุ้ยอุ้ยฉันไม่อยู่ดีกว่าฉันขุดไปนรกดีกว่าโอเคไปดีกว่า
เฮ้ยพ่อครับผมหิวข้าวอ่ะมีอะไรกินไหมครับพ่อเอ้ยไม่มีหรอกเอ้ยนี่มันโดนัทนี่นะขอกินนะพ่อ
เฮ้ยห้ามไปกินบ้าหรือเปล่า
อุ้ยรีบวิ่งไปเร็วเรา
เฮ้ยเจะหมอนั่นนี่นะไปรีบไปตามมันมาเร็วๆเฮ้ยแกจะหนีไปไหนฮะ
เฮ้ยรีบไปดีกว่าเราโยนเธอไปว่าไป
เฮ้ยแกก็ตามไปสิวะเจ้าได้เลยหุยชิบหายแล้ว
ไปดีกว่าเฮ้ยเจ้าโดนัทเฮ้ยเดี๋ยวฉันขอปิดประตูก่อนนะเจ้าโดนัทปิดไปปิดไป
เฮ้ยจะหนีไปไหนเนี่ยฮะเฮ้ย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 เป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมมันออกไปไม่ได้เนี่ยเฮ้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 ยฉันหายใจไม่ออกอุ้ยตัวแสบแกจะหนีไปไหนฮะ
เฮ้ยจิป่ายแล้วไปดีกว่าเราอุ้ยเกือบแล้วสร้างครับเรือไปดีกว่าเรายูฮู
แกไปไม่รอหรอกฮ่าฮ่ามานี่เลย
เฮ้ยชิบหายแล้วเราต้องทำอะไรสักอย่าง
อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะเพื่อนๆ Let's go คอมเมนต์กันด้วยนะ <laughs> ฮ่า